สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เล่าสู่กันฟัง เชิญท่านมารับฟังเรื่อง ภูตผีและวิญญาณ วิญญาณเป็นความเชื่อของสังคมชาวบ้าน ส่วนใหญ่เป็นความเชื่อที่ผสมผสานระหว่างผีบรรพบุรุษ และความเชื่อที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นความเชื่อที่เกี่ยวเนื่องต่อกันมา เชื่อว่าผีบรรพบุรุษเป็นผู้คุ้มครองลูกหลานในครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุข วิญญาณ หมายถึงธาตุรู้ วิญญาณธาตุ และระบบการรับรู้ของจิต หลังจากที่ได้สัมผัสกับอารมณ์ หรือสิ่งที่มากระทบสัมผัส ทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เป็นระบบที่เกิดจากประสาทสัมผัส เช่น เมื่อตาได้สัมผัสกับรูป เกิดการรับรู้ขึ้น การรับรู้นั่นแหละ คือสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณ วิญญาณทั่วไป มักหมายถึงภูตผีปีศาจ หรือสิ่งที่ล่องลอยออกจากร่างคนที่ตายไปแล้ว วิญญาณเป็นขันธ์หนึ่งในขันธ์ห้า คือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ตามหลักของพระพุทธศาสนาแล้ว เรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดนั้นมีจริง เรื่องของภพภูมินั้นก็มีจริง โดยเริ่มจากภพภูมิของมนุษย์ ซึ่งภพภูมิที่ต่ำกว่ามนุษย์ลงไป ประกอบด้วย หนึ่ง ภูมิของสัตว์เดรัจฉาน สอง ภูมิของเปรต สาม ภูมิของอสุรกาย สี่ ภูมิของสัตว์นรก ส่วนภพภูมิที่สูงกว่ามนุษย์ขึ้นไปตามลำดับนั้น ประกอบด้วย หนึ่ง ภูมิของเทพเทวดา สอง ภูมิของรูปพรหมและอรูปพรหม สาม ภูมิของพระโสดาบัน สี่ ภูมิของพระสกทาคามี ห้า ภูมิของพระอนาคามี หก ภูมิของพระอรหันต์ เจ็ด ภูมิของพระนิพพาน ร่างกายของมนุษย์มาจากไหน คำตอบ มาจากไข่ของแม่ที่สุกสมบูรณ์ ถูกเชื้ออสุจิของพ่อที่แข็งแรงเข้าผสม หลังจากนั้นมีดวงจิตหรือดวงวิญญาณของสัตว์ที่ดับ ก็คือตายหมดบุญหมดกรรมแล้วเข้ามาผสมด้วย จึงถือว่าการเกิดได้เกิดขึ้นแล้วอย่างสมบูรณ์ เรียกว่าการปฏิสนธิ หลังจากนั้นก็มีพัฒนาการทางด้านรูปร่างอยู่ในท้องแม่เก้าเดือน แล้วคลอดออกมาเป็นทารก จากทารกเป็นเด็ก จากเด็กเป็นวัยรุ่น จากวัยรุ่นเป็นผู้ใหญ่ จากผู้ใหญ่ก็เข้าสู่วัยชรา เมื่อแก่แล้วก็เจ็บป่วย หลังจากนั้นก็ตาย เมื่อตายร่างกายก็นำไปฝังหรือเผา ส่วนดวงจิตหรือดวงวิญญาณนั้น ก็ไปเกิดภพภูมิใหม่ต่อไป จิตจะไปเกิดที่ภพภูมิไหน ทุกข์หรือสุข ก็ขึ้นอยู่กับผลการกระทำความดีหรือความชั่ว ว่าอันไหนมีมากกว่ากัน ถ้ามีส่วนของความดีมาก ก็จะส่งให้ดวงจิตหรือดวงวิญญาณดวงนั้น ไปเกิดที่ที่มีแต่ความสุข และดวงจิตหรือดวงวิญญาณดวงนี้ ก็จะไปอยู่ในร่างใหม่ต่อไปคือเทพเทวดา พรหมเป็นต้น ถ้าส่วนของความไม่ดีมีมาก ก็จะส่งให้ดวงจิตหรือดวงวิญญาณดวงนั้น ไปเกิดที่ที่มีแต่ทุกขเวทนา เช่น เกิดในร่างของสัตว์นรก ร่างของอสุรกาย ร่างของเปรต และในร่างของสัตว์เดรัจฉาน เช่น หมู เป็ด ไก่ กุ้ง หอย ปู ปลา ช้าง ม้า วัว ควาย มด แมลง หนอนในน้ำสกปรกต่างๆ ไม่ว่าดวงจิตหรือดวงวิญญาณจะไปเกิดที่ไหน ในร่างของอะไร เมื่อหมดวาระก็ต้องไปเกิดโอนย้ายถ่ายเท ไปอยู่ภพภูมิใหม่ในร่างใหม่ต่อไปไม่รู้จบสิ้น ถ้าหากดวงจิตหรือดวงวิญญาณดวงนั้น ไม่สามารถเข้าสู่ภูมิของพระนิพพานได้ ดวงจิตหรือดวงวิญญาณไม่มีวันที่จะแตกดับหรือสูญหาย โดยมนุษย์หรือสัตว์โลกเมื่อดับหรือตายแล้วจะเกิดทันที ได้แก่ ไปเกิดในครรภ์ ไปเกิดในไข่ ไปเกิดในเถ้าไคลน้ำสกปรกมูลคูถ ไปเกิดเป็นโอปาปติกะ
โอปปาติกะ ได้แก่ พระภูมิเจ้าที่ เจ้าป่าเจ้าเขา รุกขเทวดา อากาศเทวดา ภูมิเทวดา พระอินทร์ พระพรหม สัมภเวสี วิญญาณเร่ร่อน เป็นต้น ยกเว้นมนุษย์กับสัตว์เดรัจฉาน ไม่ใช่โอปปาติกะ เพราะมีร่างกายจับต้องและเห็นได้ด้วยตาธรรมดาของเรา ทำไมดวงจิตหรือดวงวิญญาณจึงตามหรือมาแฝงอยู่กับตัวเรา มีหลายสาเหตุหลายประการ แต่ที่พบบ่อยที่สุดคือ ต้องการความช่วยเหลือมากกว่า หลังจากคนหรือมนุษย์ได้ตายแล้ว ไม่ว่าจะหมดอายุไขหรือไม่ก็ตาม สังเกตดูก่อนเผาศพหรือเอาศพเข้าโลง จะถูกสัปเหร่อเอาด้ายมัดตราสังศพเอาไว้ ทำเพื่อไม่ให้วิญญาณของผู้ตายไปรบกวนเขา นั่นคือการสะกดวิญญาณไว้แล้ว เพราะบางวิญญาณหวงร่างตัวเอง คิดว่าตัวเองไม่ตายหรือจะฟื้นกลับเข้าร่างอีก เมื่อถูกสะกด ดวงจิตและดวงวิญญาณก็ไปภพภูมิที่ดีๆไม่ได้ ต้องเป็นวิญญาณเร่ร่อนต่อไป พวกหมอไสยเวทไสยศาสตร์ ก็ใช้มนต์สะกดดวงวิญญาณเอาไว้ไปใช้งาน ที่วิญญาณตามหรือแฝงเรา เพราะเขาต้องการความช่วยเหลือจากเราในเรื่องของบุญกุศล วิญญาณตามหรือแฝงเรา เพราะเขาทำคุณไสยมนต์ดำใส่เรา วิญญาณตามหรือแฝง เพราะฝ่ายตรงข้ามต้องการสอดแนมหาข้อมูลจากเรา พรายกระซิบ วิญญาณตามหรือแฝง เพราะแรงอาฆาตแรงพยาบาท เช่น วิญญาณจากการตกเลือด หรือทำแท้ง การยิงกันฆ่ากัน การทำให้ตรอมใจตาย ตายเพราะพิษรัก แรงหึง อย่าว่าแต่วิญญาณธรรมดาถูกสะกดเลย แม้แต่เทพเทวดายังถูกสะกด เมื่อมีวิญญาณแฝง หรือวิญญาณตาม ย่อมมีผลเสียและมีอิทธิพลกับเราแน่นอน ดวงจิตที่มีแรงอาฆาตพยาบาท เป็นพลังงานที่ไม่ดี ดวงจิตดวงวิญญาณที่ถูกคุณไสยมนต์ดำก็เป็นพลังงานที่ไม่ดี จะมีผลกระทบต่อสุขภาพร่างกาย สถานภาพของครอบครัว การงาน การเงิน ผลกระทบกับคนที่อยู่รอบข้างเรา
ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการฟังเรื่องลี้ลับนะครับ ก่อนปิดคลิปอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องต่อๆไปนะครับ หรือจะสนับสนุนช่องเล่าสู่กันฟัง โดยสมัครสมาชิกช่องได้เลยนะครับ